อยู่กันในแบบฝึกหัดทบทวนคณิตศาสตร์ชั้นป.3 นะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ไว้ฝึกทำในช่วงปิดเทอมค่ะ อยู่ในหน้าที่ 5 ค่ะ อยู่ในหัวข้อเรื่องการคูณจำนวน 1 หลักกับจำนวน 3 หลักชุดที่ 1 นะคะ เรามาดูกันในข้อที่ 1 กันเลยค่ะ 158 คูณ 4 เริ่มจากนำ 4 ไปคูณกับ 8 ก่อนนะคะ 4 8 32 ใส่ 2 ทด 3 ค่ะ 4 5 20 20 บวก 3 ได้ 23 ค่ะ ใส่ 3 ทด 2 ค่ะ 4 1 4 บวก 2 ได้ 6 ค่ะ ตอบ 632 ค่ะ ต่อไปไปดูกันในข้อที่ 2 เลยค่ะ 109 คูณ 3 ค่ะ เริ่มจากนำ 3 ไปคูณ 9 ก่อนนะคะ 3 9 27 ใส่ 7 ทด 2 ค่ะ 3 คูณ 0 ได้ 3 ได้ 0 0 บวก 2 ได้ 2 ค่ะ 3 คูณ 1 ได้ 3 ค่ะ ตอบ 327 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ 173 คูณ 5 ค่ะ นำ 5 ไปคูณกับ 3 ก่อนนะคะ 5 3 15 ใส่ 5 ทด 1 5 7 35 บวก 1 เป็น 36 ใส่ 6 ทด 3 5 1 5 บวก 3 เป็น 8 ตอบ 865 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ 266 คูณ 6 ค่ะ เริ่มจากนำ 6 ที่เป็นตัวคูณไปคูณกับ 6 ที่เป็นตัวตั้งในหลักหน่วยนะคะ 6 คูณ 6 ได้ 36 ใส่ 6 ทด 3 ค่ะ 6 คูณ 6 ได้ 36 36 บวก 3 เป็น 39 ค่ะ ใส่ 9 ทด 3 ค่ะ 6 คูณ 2 ได้ 12 ค่ะ 12 บวก 5 ได้ 15 ค่ะ ตอบ 1,596 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ 219 คูณ 2 ค่ะ 2 คูณ 9 ได้ 18 ใส่ 8 ทด 1 ค่ะ 2 คูณ 1 ได้ 2 บวกทดอีก 1 ได้ 3 ค่ะ 2 คูณ 2 ได้ 4 ค่ะ ตอบ 438 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ 286 คูณ 5 5 คูณ 6 ได้ 30 ใส่ 0 ทด 3 5 คูณ 8 ได้ 40 40 บวก 3 ได้ 43 ใส่ 3 ทด 4 ค่ะ 5 คูณ 2 ได้ 10 10 บวก 4 ได้ 14 ค่ะ ตอบ 1,430 ค่ะ ต่อไปไปต่อกันในข้อที่ 7 ค่ะ 374 คูณ 7 ค่ะ 7 คูณ 4 ได้ 28 ใส่ 8 ทด 2 ค่ะ 7 คูณ 7 ได้ 49 49 บวก 2 ได้ 51 ใส่ 1 ทด 5 ค่ะ 7 คูณ 3 ได้ 21 21 บวก 5 เป็น 26 ค่ะ ตอบ 2,618 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ 329 คูณ 8 8 คูณ 9 ได้ 72 ใส่ 2 ทด 7 ค่ะ 8 2 16 16 บวก 7 เป็น 23 ค่ะ ใส่ 3 ทด 2 ค่ะ 8 3 24 24 บวก 2 เป็น 26 ค่ะ ตอบ 2,632 ค่ะ ต่อไปไปดูกันในข้อที่ 9 ค่ะ 395 คูณ 3 ค่ะ 3 คูณ 5 ได้ 15 ใส่ 5 ทด 1 ค่ะ 3 คูณ 9 ได้ 27 บวกทดอีก 1 เป็น 28 ใส่ 8 ทด 2 ค่ะ 3 คูณ 3 ได้ 9 9 บวก 2 เป็น 11 ค่ะ ตอบ 1,185 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 10 ค่ะ 482 คูณ 2 ค่ะ 2 คูณ 2 ได้ 4 ค่ะ 2 คูณ 8 ได้ 16 ใส่ 6 ทด 1 ค่ะ 2 คูณ 4 ได้ 8 บวกทดอีก 1 เป็น 9 ค่ะ ตอบ 964 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 11 ค่ะ 439 คูณ 6 ค่ะ 6 คูณ 9 ได้ 54 ใส่ 4 ทด 5 ค่ะ 6 คูณ 3 ได้ 18 18 บวกทดอีก 5 เป็น 23 ใส่ 3 ทด 2 ค่ะ 6 คูณ 4 ได้ 24 24 บวกทดอีก 2 เป็น 26 ค่ะ ตอบ 2,634 ค่ะ ต่อไปไปดูกันในข้อที่ 12 ค่ะ 464 คูณ 7 ค่ะ 7 คูณ 4 ได้ 28 ใส่ 8 ทด 2 ค่ะ 7 คูณ 6 ได้ 42 42 บวกทดอีก 2 เป็น 44 ใส่ 4 ทด 4 ค่ะ ต่อไป 7 คูณ 4 ได้ 28 28 บวกทดอีก 4 เป็น 32 ค่ะ ตอบ 3,248 ค่ะ ไปดูกันต่อในข้อที่ 13 นะคะ 598 คูณ 2 ค่ะ 2 คูณ 8 ได้ 16 ใส่ 6 ทด 1 ค่ะ 2 คูณ 9 ได้ 18 บวกทดอีก 1 ได้ 19 ใส่ 9 ทด 1 ค่ะ 2 คูณ 5 ได้ 10 บวกทดอีก 1 ได้ 11 ค่ะ ตอบ 1,196 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 14 ค่ะ 518 คูณ 6 ค่ะ 6 คูณ 8 ได้ 48 ใส่ 8 ทด 4 ค่ะ 6 คูณ 1 ได้ 6 บวกทดอีก 4 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 ค่ะ 6 คูณ 5 ได้ 30 บวกทดอีก 1 ได้ 31 ตอบ 3,108 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 15 ค่ะ 531 คูณ 7 ค่ะ 7 คูณ 1 ได้ 7 ค่ะ 7 คูณ 3 ได้ 21 ค่ะ ใส่ 1 ทด 2 ค่ะ 7 คูณ 5 ได้ 35 ค่ะ บวกทดอีก 2 เป็น 37 ค่ะ ตอบ 3,717 ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ